สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เรามากัน ต่อเลยนะ วันนี้ ก็ไปกัน หลายวัดนะ วันนี้ก็มาที่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ ทุกท่านทุกคนนะนี่มาถึง จุด บูชาวัตถุมงคลของวัดปากคลองมะขามเฒ่ากันนะ ก็เดี๋ยวพามาดูรุ่นต่างๆนะครับที่มีให้เช่าอยู่ ที่วัดนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่ศุขนะครับ นี่อาคาร จำหน่ายวัตถุมงคลนะวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็เปิดเวลา 8.00 ปิดเวลา 17.00 นะที่ มีให้เช่านะนี่ตอนนี้เป็นรุ่น หลวงปู่ศุข นะระลึกบุญกฐินสามัคคีปี 68 จะสร้าง 400 องค์นะแล้วก็ นี่เป็น รูปหล่อ100 องค์นะ นางเพชรกับนะรุ่นนี้น่าสนใจ เดี๋ยว บูชาไป นะ นี่ก็มี3รายการมีเนื้อเงินนะจะสร้าง 200 องค์นะครับผมแล้วก็เป็นเนื้ออาปาก้ากระไหลทองจะสร้าง 2,000 องค์นะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงลมดำ จะสร้าง 8,000 องค์ด้วยกันนะครับ อันนี้บล็อกที่ทำลายแล้ว รุ่น100 ปี ตอนนี้หาไม่ได้เลย <laughs> นี่100 ปี มีบล็อกแตก ก็มีแบบยืนนะยืน300เพชรกับ เป็นกระไหลทอง300แล้วก็เป็นลมดำ200แล้วก็แบบยืน200แบบยืน แล้วก็แบบกระไหลทอง300นะ นี่แล้วก็ อันนี้100ลมดำ เนื้อนี้300กระไหลทอง แล้วก็เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงิน 2,000 นี่ ครับ
ทอดวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ
อันนี้ก็มีเนื้อเงินเหมือนกัน 1,500 เพชรกับเนื้อเงินหมดแล้วใช่ไหม
หมดครับนั่งนะ
หมดนะ ใช่ อันนี้นวะเหรอครับนวะนะ นวะ 1,000
นวพายเงิน
นวะพายเงิน ก็ดูไอ้ถาดนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อเงินนะอันนี้หมด แล้ว เป็นเนื้อเงิน แบบยืนเนื้อเงิน แบบยืนลมดำ แล้วก็กระไหลทอง อันนี้ก็ลมดำ แบบยืน กระไหลทอง รุ่นนี้เป็น หลวงปู่ศุขหลังกรมหลวง ตะกรุดทองคำ 3,500 แล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์ 2,500 แล้วก็จะมีตัวอย่างนะ นี่นะครับที่ยังมีอยู่เนาะ นี่ มี4แบบด้วยกัน อันนี้พร้อมเลี่ยมแล้วนะครับ500นี่พร้อมเลี่ยมหลังกรมหลวง แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนะ เนื้อทองแดง
ไม่เห็นเลย
แล้วก็อันนี้ เป็น สองบารมีเหมือนกันนะ250อันนี้เป็นสมเด็จ 1,500 แล้วก็ <coughs> ครบรอบมรณะ100 ปี 2466 2005 เป็นเนื้อเงิน อันนี้ครบรอบมรณะ100 ปีปี66องค์ละ 2,500 เนาะ มีแบบ ใบโพ สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็ลงยาสีชมพู สีม่วง สีฟ้า องค์ละ 2,500 นะครับแล้วก็มีแบบยืนด้วย แบบยืน100 ปี มีสีเขียวเนาะสีส้ม สีเหลืองสีชมพู นะครับ อันนี้เป็นรุ่นมหาชนวน เศรษฐีนะ มหาชนวนเศรษฐี500 บาท มี2แบบ อันนี้ก็พร้อมเลี่ยมเลยเป็นรูป มีพร้อมเลี่ยม หลวงปู่ศุข ด้านหลังนะครับ วันนี้ก็สองบารมี หลังกรมหลวง นะแล้วก็เป็นพระปิตา พระปิตา มีรุ่นล่าสุดนะ พร้อมเลี่ยม พระสมเด็จ ปี2508 300ครับ แล้วก็ปี58 400แล้วก็แบบขนาดบูชานะฮะ แบบยืนนี่ก็500มีสองแบบ นี่นะสองแบบ ตั้งหน้ารถนะแบบยืน ปิตา400นะครับ แล้วก็มีแบบ นี่1,500นี่นะ1,500แบบนั่งแล้วก็แบบยืน ตรงนี้ก็ออกพร้อมกับ100 ปีเหมือนกันนะ200นะองค์ละ200นี้ทองแดง นะครับ200นี่ใบโพ200เหมือนกัน มันมี2เนื้อ แล้วก็แบบยืนนะ แบบยืน สำหรับรุ่นนี้ที่มีเกจิปลุกเสกนะครับก็ จะมีหลวงปู่สุนทรหลวงปู่นง นะครับ นี่ หลวงปู่เกาะ หลวง พ่อมหาเปียหลวงพ่อสมชาย พระอาจารย์ดิเลก ตัวนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะ500 บาท ออกพร้อมกันกับ100 ปีเหมือนกัน นะอัลปาก้านะครับยังมีอยู่เนาะทุกท่าน นี่ อันนี้แบบยืนนะ
4 วันเนาะ อยู่ 4 วันไม่ได้ไหนปุ๊บ
แบบยืนแล้วก็เป็นเลท
อันนี้ก็บ่นครับ
เลท500 บาท
น้อย
เลท
เขาก็เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็เป็นขนาดบูชานะ 2,000 บาท
ไม่ผอม
นะครับขนาดบูชา อันนี้ 3,000 บาท
พวกจะเป็นโรค
แบบยืนก็ 3,000 บาท แล้วก็ 6,500 นี่ 6,500
แต่ตัวเขาก็ผอมนะเขาฉายแสง
แบบยืนนะโหอุ้งใหญ่ นะครับ
น้อยก็เป็นมะเร็งก็ยังไม่หาหมอเลย
อันนี้ 6,000 หลวงปู่ศุข พระอาจารย์สุข
ไม่ไปอยู่ไหน
นี่เป็นรูปนะ ก็ได้พาทุกท่านรับชม วัตถุมงคลของทางวัดกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวพาไป อีกจุดหนึ่งนะครับผมนะ
ท่านไปไหนครับผู้ชายบางคนที่มีนะครับผู้หญิงบางคนที่มีกระเป๋าบางคนที่มาบางคนมีนะครับที่ต้องตาต้องใจตรงนี้ขออนุญาตถวาย
เนี่ยตรงจุดนี้นะครับผมนะก็สามารถมากราบ
นะครับขออนุญาตถวาย
หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าได้
เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับพร้อมแผ่นยันให้กับท่านเป็นที่ระลึก
ตรงนี้ก็มีจุดบูชาวัตถุมงคลอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน
นะครับร่วมบุญทอดกฐินนะครับ1 กอง100 บาทรับเหรียญหลวงปู่ศุขพร้อมแผ่นยันเป็นที่ระลึกท่านต้องหมั่นท่องพุทโธเข้าไว้นะครับเวลาท่านโกรธใครก็ท่องพุทโธเกลียดใครก็ท่องพุทโธ อยากจะด่าใครก็ท่องพุทโธเข้าไว้นะครับ
อันนี้ก็จุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน
ยันสาริกาลิ้นทองนี้ก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ใครก็เช่าพระแขวนได้ทำบุญมีพระแขวนได้นะครับแต่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของคนแขวนมันต่างกัน
นะครับ ตรงนี้
นะครับบางคนแขวนพระตัวนะตัวโมก็ไม่เคยสวดนะครับวัตถุมงคลก็ขลังไม่ได้นะครับก็ตั้งใจให้ดีนะครับหมั่นภาวนาพุทโธ นะครับ
ก็สามารถมาปิดแผ่นทองได้นะตรงนี้นะครับนะ
ท่านไม่เชื่อนะครับท่านลองแขวนแล้วลองอาราธนาดูนะครับแต่ท่านจะรู้เลย เพราะว่าหลวงพ่อองค์นี้เก่งอาจารย์องค์นี้เก่งก็แขวนนะครับต้องศรัทธาให้จริงปฏิบัติให้ได้นะครับ
เข้าไปด้านใน สักนิดหนึ่งนะครับไปดูรูปเหมือน
ให้ถือให้มั่น นะครับแต่ท่านจะรู้ว่าหลวงปู่ศุขท่านขลังขนาดไหนศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนท่านไม่ใช่รูปปั้นรูปเหมือนรูปหล่อให้ท่านแค่ปิดทองกราบไหว้นะครับท่านมีชีวิตท่านมีดวงจิตท่านมีดวงวิญญาณ
หลวงปู่ศุขนะนี่
ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอมตะ นะครับ เรามีความศรัทธาที่ต่างกันมีความนับถือที่ต่างกัน นะครับคุณผู้ชายก็เป็นเจ้าภาพ2 กองนะครับ200 บาทนะครับรับเหรียญหลวงปู่
เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศุขนะครับ
อย่าไปคิดลูกคิดเมียใครเป็นอันขาดนะครับพยายามรักษาศีลข้อของหลังให้ได้นะครับอย่าไป
ดูเข้มขลังนะ
เอาไว้เป็นเมตตาค้าขายนะครับลูกส่วนตัวก็เป็นที่รักที่นิยมก็พอนะครับ
นั่งเพชรกลับ มาใครสนใจรุ่น นั่งเพชรกลับนะ ห้ามพลาดเลยนะครับผมมาทำบุญที่วัดกันได้แล้วก็อันนี้เป็นรูปเหมือนของท่านนะ สาธุครับ ด้านนี้เขาจะมีรูปนะรูปเก่าๆ ให้ได้ชมนะครับแล้วก็เป็นวัตถุมงคล รุ่นเก่าๆปิดตา ปิดตาปี3 35
นะครับก็ตั้งใจนะท่านใดที่ได้วัตถุมงคลไปก็ยกติดตัวไว้หน่อยท่องพุทโธไว้นะครับ
มีสองแบบ
ท่านจะเห็นความ
คุกลักสีดำก็มี
การที่
นะครับ
หลวงปู่นะครับว่ามีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ
แล้วก็มีบล็อกนะบล็อกต่างๆ
ก็บอกว่าท่านอย่าไปติดลูกติดเมียติดคนอื่นเป็นอันขาด
เป็นบล็อกนะ
นะครับท่านก็เห็นนะครับผู้หญิงบางคนไม่มีเสน่ห์ผู้ชายบางคนไม่มีเสน่ห์แต่ผู้หญิงบางคนนะครับกลับมีเสน่ห์แต่เห็นครั้งแรก
ก็เป็นรุ่นเก่าๆที่จัดแสดงให้ชมกันนะครับ
นะครับเรื่อง
ในปี 39
ถ้าคุยกับเขาก็ดีนะครับเนี่ยเวลาเขาท่องคาถานะครับ เวลาเขาท่องคาถานะครับ
ปี30นะ
เวลามองหน้า
ปีลึกๆนะครับ
นะครับ เวลากลางคืนนะครับท่านพยายามแผ่เมตตาให้พ่อแม่ให้เจ้ากรรมนายเวร
ด้านในก็เป็นมีดนะ
พยายามตั้งใจให้ดีนะครับ บาปกรรมที่ทำกับพ่อแม่นั้นอันตรายมากนะครับ
นี่เลย นะครับก็สามารถมาเดินวนรอบกันได้นะครับตรงจุดด้านนี้
ต้องระวัง
นะครับทุกท่านทุกคน วันนี้ก็นำบุญมาฝากกันทุกท่านทุกคนนะสำหรับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ
พ่อขอ มาแม่ นะครับ และขอขมาเจ้ากรรมนายเวร
อันนี้เป็นตะกรุดโหดอกอย่างใหญ่เลย นะฮะ ก็ มาลอดโลงกันได้นะตรงนี้นะครับนะสาธุ พาทุกท่านลอดโลงกันนะ นี่นะครับสาธุทุกท่านทุกคน นะครับ ทางด้านนี้เป็นไม้ตะพด หลวงปู่ศุข นี่นะครับนี่เป็นไม้ตะพด หลวงปู่ศุข ลอดโลงหลวงปู่สำราญนะครับ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา พระมงคล ชัยสิทธิ์ หลวงปู่สำราญ ใครที่จะมาร่วมทำบุญนะครับนะ บูชาวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดล่าสุดก็เรียนเชิญมีให้เช่าบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหรือใครที่ไม่สะดวกมานะครับลองทักเพจวัดดู นะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝาก FC ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่ศุขนะ ขอให้ได้บุญกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ